ดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยระบุว่าไทยเราเหลือแค่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กระจุกตัวอยู่ในไม่กี่จังหวัดรายได้ไปไม่ถึงชุมชนประชาชนยังมีความยากจนสิ่งที่น่าแปลกคือมีคนมาท่องเที่ยวเมืองไทยกว่า40ล้านคนแต่รายได้กระจุกอยู่ที่โรงแรมบางจังหวัดไม่กระจายรายได้สู่จังหวัดเล็กๆรอบๆประชาชนในประเทศทำการเกษตรแชร์ GDP ไม่ถึง 10% คิดเป็นสัดส่วนประชากรสูงถึง 70% ของประเทศความเป็นอยู่ยังยากจนไม่มีอำนาจซื้อส่วนเรื่องอุตสาหกรรมของไทยอุตสาหกรรมเสื้อผ้าก็ไม่ได้แล้วเพราะค่าแรงสูงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็มีความสามารถไม่สูงพออุตสาหกรรมรถยนต์ก็กำลังลดน้อยลงเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า